แม่บ้านเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ผัดกะเพราปลาหมึก
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราปลาหมึก
อืม
ชิมเอาเนาะ
สิผัดกะเพราปลาหมึกมื้อนี้หั่น ซื้อมา1 กิโล
1 กิโล จักพัน
70,000
ร้อยปลายนิดๆบ่
แม่น
ร้อยปลายกว่าบาทเนาะ เฮ็ดแซ่บๆเด้อเฮ้ย ข้อยสิท่ากิน
อ๋อ
บัดอันนี้ได้สักข้างอีกสักนี่
หุงข้าว
โอ้ยหมอหุงข้าวบ่ดิ เป็นกับธรรมศาสตร์แห้งขนาดหมอหุงข้าว ข้าวหมอบ่ได้พัดจักเทื่อ มันหมอหุงข้าวอันนั้นเฮาได้ซะ
บ่ใส่นะไฟฟ้าเฮาสิ้นกับการ อยู่ป่าหลาย
บ่แม่นว่ามันตายติ ฮะ
ก็อย่าเอาความจริงมาเว้าติแหละอายขู่อายคน
เออแน่นอนเนาะ โอ้ เบิ่งส่ง แฟดกล้องข้อยก็อยากตายเลย ไม่มับเงียบมับอยู่ ตายก็บ่มีเงินซื้อแล้วบัดนี้
ชีวิตช่างรันทดเหลือเกิน ช่วงนี้อิหยังก็ บ่โอเคสักอย่างหนึ่ง
ยังก็ยุ่งยากเนาะ
ราคามันก็ตกต่ำ
โลละจักบาทเดี๋ยวนี้
3 บาทปลายหา4 บาท
3 บาทปลายหา4 บาท จะได้อยู่ดอก
แต่มันบ่ลงอีก
จะได้ปลูกแล้วก็ต้องได้ก้นแล้วก็ถ้าบ่ก้นก็สิจงไว้หยัง แม่นบ่
ก็แม่น
ถือกะก้นแล้ว ก้นให้มันไวได้รอบนี่ ก้นเบิดมื้อเบิดคืนน่ะได้
เพราะว่า
มันจะลงมาลงอีก ช่วงนี้ก็บ่ได้อันนั้นเนาะ บ่ได้เข้าป่าหยังเฮ็ดเห็ดช่วงนี้ เฮ็ดเห็ดเจ้าของเองแหน่ให้เฮ็ดไปช่วยย่าแหน่ มื้อนี้อยู่นำกัน3คน ครอบครัว พ่อแม่ลูก
ยายสิผัดปลาหมึกให้กิน
ผัดปลาหมึก ผู้ใดก็บ่ทันมาแต่เวียกเฮาอยู่กัน3คน ผัดแซ่บๆด้วยเด้อ แต่ข้อยไปช่วยยังบ่เด่น
บ่หอมเด้ บ่มีหอมหัวใหญ่
เอาหอมหัวหน่อยแทนบ่
อืม ก็มีอยู่เขาเจ้าขายหั่น
มันกลายมาแล้ว
กลายมาแล้ว
บ่ได้วางแผน จะได้เรียบร้อยเลย อุปกรณ์เครื่องปรุง มักเพชรเท่าได้เฮ้ย
นี่ใส่บะลาอย่าลูกเพชรเฮ็ดอันแจ่วเอา
เออ ก็อย่าลูกใส่เพชร
เฮ็ดแจ่วน้ำเปล่า
ยังนี่
เฮ็ดน้ำซุป
น้ำซุป เอาทำหมักนะ มือเดียวเลยแหละได้กินนะเฮิงแล้วบ่ได้กิน บ่ได้กินเรื่อยๆดอกเฮิงแล้วบ่ได้กินบ่มีเงินซื้อ
เอาความจริง ก็ได้
<laughs> มันก็บ่ได้กลโอ้ย เริ่มแล้วบ่นี่เริ่มงานแล้วบ่นี่ โอ
หลานให้อันนั้นก็
้
เป็นตาได้กินอยู่บ่เขา
โอ้ยคักจะได้หุงข้าวหุงข่อย ใช้ไฟอ่อนๆ เห็นว่า ขาหมอแหล่ๆนี่ก็คักอยู่ได้
มันเป็นธรรมศาสตร์ ใส่ให้ในข้าว มา
เฮ็ดยังให้
แจ่น้ำปลา สุกแล้วบ่เอากะเพราลง
เอ้าลูก จิกซีมก่อนซีมอยู่ มันเป็นจังได๋ฮอดอยู่บ่ มันแซ่บอยู่บ่ โอ้แซ่บว่าซั่น ผัดกะเพราลง ปกตินี่มักถั่วนี่เฮาสิผัดเนาะ
แม่นน้ำมันน้อย
สิ เฮาสิผัดก่อน ก่อนจะปลาหมึกลงแต่ว่าน้ำมันเฮามันน้อยเลย ขาเอาใส่ ตอนนำปลาหมึกออกซะ <laughs>
สุกแล้วปะจ๊ะ
เข้านี่บ่ไหม้แล้วบ่จักลืมเลย โอ้ยยันไหม้แล้วเขาข่อย คักแล้วคักแล้ว
ไม่เขาต้องที่
ให้พ่อชิมน้ำมันก่อนลูกพ่อชิมน้ำมันก่อน คิดว่าแซ่บเลยแหละ อุ้ยหอด
เบ้ดิบ
โอ้
เฮ็ดซ้ำมันนอกมันหน้า
นี่แหละคนมันกินแบบบ้านๆหลักว่าอาหารในเมืองอยู่ แต่ว่าเห็ดซ้ำนี่แหละบ้านเฮา โอ้น้ำซุปเพิ่น เจียว เขา เรียบร้อยไปกินมาดิทุกคน ลูกชายเพิ่นเฮ็ดก่อนเลย
ตักเอง
กินก่อนเลยบ่ได้ลูก
แม่น
เอาตักเอาอีกเอามันบ่เผ็ดดอกเอาลูก แมวก็ย่างล้อมอยู่ กินลูก
กินตัวนี้ไปก่อน
กินอยู่ข้างก่อนเฮ็ดนี่แหละเนี่ย
เอา
เฮ็ดนางฟ้า นะ
มาตักเอาตักอะไรไหม
เอากินข้าวนำกันทุกคนมานี่มา บ่แล้วบ่ กินร้อน
อืม
ก็ช้อนกลาง
อร่อย
อร่อยบ่ลูก
อืม
โอ้ ยกปูให้เลยบอก มาทุกคนมากินข้าวนำกันว่าอีกเทื่อ
ลูกสำลักกินตอนในตรงนี้ลูกขอประมาณ
กินแบบสดๆเลย
อ้าว
เอ้าแมวหน่อยเขามาทางไหน
เด้
โอ้
อืมอืมได้
เขาไปทางไว้
มันออกมา
ยามันลูก แมวกับร้ายกันนะเป็นสมาชิก
เดี๋ยวเราจะกินลูกแม่เอ้ย
ย่อมน้ำวัดน้ำไอทุกคนเอ้ย บ่ชอบก็คือ ให้กินยากอะโอ้
ไปบ่เขาลูก
สำปอลงปอง
ไปบ่
มา
เอาตักให้ลงนะ ครับพี่หนึ่ง
แม่ว่าอยากให้เจ้าวิ่งไปบ้าปลาหมึก
กินนี่ทำบ่ได้แล้วได้ ดึกๆมา อีกเขาเนียนเกลืออีกบ่
บ่
เออดีแล้วมันแล้ว
แม่ตักให้ไหม
ปีขออย่างนั้นเด้อ
เอ้ยแม่สิพี่ให้ดอกแม่สิตักให้เบิ่นนี้
เฮ้แม่
โอ้ย โอ้ยคือแต่เด้สร้างภาพไปเด้
ปลาหมึกน้ำต้มโตตัวเดียวเอาไว้พอแหละ
อืมไปมากเลยเนาะ
แม่น เดือนไหนที่เคยกินไหมอ่ะ
มากรู้อ่ะมาลูกใส่
ใช่มากกูอ่ะ
ยาดีวัดลาว ไปซื้อของวัดนี่ แผงหนึ่งมี4เม็ด แผงละ25,000อิหยังก็ลือหยังวะ บัดยาที่พี่ผัดแผงหนึ่ง10,000ขนาดเป็นของไทยอะ กินกับพ่อปานกัน อยากลองเบิ่งหั่นแหล้ว เขาเจ้าว่ายา ดีวัดแล้วมันเศร้ามันดีว่าซั่น
มาเล่า
ยาลาว
ยาของกินพี่
ซื้อยาจีนมากินบ่
แม่มัน จับ บ่แพ้ที่พัน
รู้จักเบิดเนาะเจ้าเนาะ กินข้าวแล้วก็ยังเหลือ สัตว์เฮาเด้อบัดนี้ทั้งหมาทั้งแมว เรียบร้อย เป็นอันว่าอิ่มแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ แล้วไปอีกคาบหนึ่ง 70,000หากยังบ่เบิดดอกเนาะ